ครับผมสวัสดีครับ Moto Story แล้วก็ 3 นาทีสำหรับ R3 นะครับ คันนี้สีโดดเด่นมากเลยครับ สีฟ้าล้อทองเนาะเรามาพบกับเจ้าของครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อดิวครับ
ดิวซื้อคันนี้มาเท่าไหร่ครับ
อ่า
R3
180,500ครับ เอ้ย
180,500
ครับ
ใช่ไหมอ๋อโอเคโอ้โหแล้วสีเดิมมันสีอะไรฮะเนี่ย
สีดำครับ
สีดำ แล้วเราทำสีใช่ไหมครับอันนี้
ทำสีครับทำสีใหม่ครับ
เป็นทำสีหรือว่า wrap ครับผม
ทำสีด้วยแล้วสติกเกอร์นี้เป็นสติกเกอร์ wrap
อ๋อ Kevlar นี่คือ wrap มา
ครับ
ว้าวสวยมาก
Kevlar นี้เป็น Kevlar จุ่มฟิล์มลายน้ำ
อ๋อเป็นจุ่มฟิล์มลาน้ำเหรอ
ครับ
ทั้งหมดนี้ทั้งคันนี้เท่าไหร่ครับผม
ก็ทำสีด้วยจุ่มด้วยมัน7,000ครับ
7,000ทั้งคันเลย
ครับเป็นทำอู่พี่ที่รู้จักกัน
อ๋อโอ้โหสวยครับ ฮะจอดอยู่ผมเห็นโดดเด่นมากเลย อันนี้เคยขี่สูงสุดเท่าไหร่ R3
สูงสุดตอนนี้ผมล่าสุดตอนที่ใส่ท่อก่อนที่ใส่ท่อเดิมมันวิ่งอยู่ประมาณ100 200ครับ เต็มที่200กล่องตัด
200นี่คือกล่องตัดเลย
ครับเพราะว่าเปลี่ยนหัวเทียนมาด้วยเปลี่ยนไส้กรองทำอะไรมาก็นิดหน่อยครับในข้างใน
โหนี่ก็แต่งมาเลยอันเนี้ย
ครับ
ครับผมอ่ะคำถามสุดท้ายครับ
ครับ
คันนี้ชอบอะไรที่สุดครับและไม่ชอบอะไรที่สุดครับ
ชอบก็คือ torque มันดีหน่อยแล้วก็คือว่าแรงกว่าตระกูล300ตัวอื่นแต่ว่าข้อเสียนี่คือช่วงล่างมันไม่ค่อย work เท่าไหร่
ช่วงล่างคือยังไงฮะ
ก็คือแบบมันร่อนอ่ะเราต้องมาแบบเซ็ตโช้คใหม่อะไรใหม่ประมาณนี้ครับ
อืมคือมันร่อน
แต่เสียปัญหาอยู่ที่ระบบโช้คอะโช้คหน้าโช้คหลัง
ครับเอาถ้าเกิดถ้าเลือกได้อย่างหนึ่งอยากจะเปลี่ยนอะไรกับรถคันนี้ครับ
ก็ ถ้าเปลี่ยนคันใหม่ก็จะดี
<laughs> จะเปลี่ยนคันใหม่เลย
ครับ
<laughs> เอาให้เลือกสักอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าถ้าเกิด
เพราะว่า
ที่โรงงานเขาได้ยินมาอย่างเงี้ยยามาฮ่าเห็นเนี่ยอยากให้ทำอะไรมาเพิ่ม
ก็ตอนนี้ความแรงก็
ถ้าเพิ่มได้
แรงม้าอะไรก็ดีทุกอย่างก็จะให้ปรับปรุงแค่ช่วงล่าง
อืมช่วงล่าง
อยากให้ช่วงล่างแน่นแน่นแน่นแบบแน่นๆหน่อย
อ๋อครับครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
โอ้โหสุดยอด ครับผม3 นาทีกับ R3 นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ